สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะยายสิมาเฮ็ดอันหูอัน อันเสิร์ฟเสิร์ฟหูเมื่อ
สืบสืบสืบหู
เสิร์ฟหูเมื่อ
เก่ามันแล้วแล้ว
อันเก่านะมันแล้วแล้วแล้วบัดที่นี้ยายก็เลยเอาสีเมื่อ แต่ว่าอันวันอันวันเดินหน้านี่นะ ยายก็สิได้เฮ็ดสี สีเป็นสีฟ้าแล้วล่ะ ถ้าบอกใจแล้ว
บอกว่าไง
เมื่อนี้นะล่ายุดโรงเรียนสองวัน ก็ดีอยู่
ฮ้อนบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือฮ้อนแทนเหือดแตน
เมื่อนี้หอนบ่หาบังเธอก็หนาวคัก
เช้าผัดหนาวมื้อเป็นผัดฮ้อน เหือดแต่ละนี่
ยายป้าตุนมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อ
หาบางเธอมันกันหนาวฮะละแต่ว่า เมื่อนี้นะมันหอนหอนคักหอนแน่ เนาะ
เหือดแต่ละ
เบิ่งเหอะยายบักหลายหนึ่ง
เปิดพัดลมยังเหือออยู่
ยายก็เปิดพัดลมจ้าเก๋เลย
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่จ้ากินข้าวเที่ยงก็เผื่อมัน
พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงแล้วยัง
กินกับเผื่อเนาะ
กินกับเผลอ
ร้านน่ะกิน กินกับเผื่อ
ตากล้องกะ กินข้าวเท่านึงแล้วไม่ได้กินข้าวหลายมื้อ
ตากล้องกินข้าว
ตากล้องนะมีทันได้เยอะเลย
แต่กล้องกินแต่ขนมก็โอวัลตินตื่นมา
ตากล้องนะกินแต่ ขนมหวาน
ฟันก็ผุ แล้วก็ฟันผุ อันนี้น่ะเป็น
พ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะไอ้ภูมิก็ได้ไปโรงเรียนคือเก่าแต่ว่ามันหยุดยาวแล้วไอ้ภูมินะ
โอ้หยุดตอนเลยเนาะ
แล้วมันก็ไปวันเสาร์วันอาทิตย์คือเก่าทุกมื้อเลย
หยุดยาวนั่นเลยเนาะคือไปสู้มือเนาะบัดนี้
เอ้ากะอีหลีตัว
มีได้หยุดไปโรงเรียนสู้มือสิหยุดยาวเลย
มีได้หยุดไปโรงเรียนซุ่มมื้อ
มาหยุดยาวเลย อย่าเอฟไปทุกที่เต้อย่าเอฟไปทุกที่เต้เอากล้องแน่น่ะ เอฟดีๆเนี่ยไหม
พ่อแม่พี่น้องอัน
เอฟไล่ไปเพื่อนเบิ่งเพื่อนสิเบิ่งบ่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องก็ได้เอฟไล่ไปทุกที่เพื่อนเพื่อนเบิ่งเพื่อนมีเบิ่งเด้อ เอสดีๆหรอวะถ่ายเอสดีๆเว้าดีๆเว้าม่วนๆตัว เอ็ดไล่นั่นเลยมีแม่นเอ็ดเลนได้อันนี้นะ เอ็ดเลนมันก็มีได้เฮา กองเพิ่นก็มีเอาเพื่อคะแนนดอกเว้ยเอ็ดไล่
พ่อแม่พี่น้องอัน อันเมื่อวานนี้ลักกะไลฟ์สดอยู่แต่ว่าละไลฟ์สดเป็นขนมนะกันแล้วลืมไลฟ์สดขนมนางเล็ดเธอเบิ่งเนาะ ลืมเหย ลืมข้าวไป
ว่ามีถ่ายซะเมื่อวานนี้แต่
ยายจ๋า
นั่น
มีไลฟ์สด
ยายก็ไปเอาบุญยายก็ไม่ได้อยู่เนาะยายก็ไป
ยายกับ
บุญเดือนสิบนั่นเอง
ยายนะก็ไปบุญพ่อแม่พี่น้องได้ไปบุญนำยายบ่
ไปเอาบุญเมื่อวาน
ยายนะไลฟ์สดเตอร์อยู่บ่เมื่อวานนี่นะ
ไลฟ์ทำท่านได้ลงคลิปอยู่
แลกก็ไม่ได้ไปไปได้ล่าไปแต่ซุปเปอร์ลีนี่
ไล่กูเฮือนเนาะย่านโควิดไปหลายบ้านน่ะย่านโควิด
แล้ว แล้วก็เลยไป ซุปเปอร์ลีแค่อันเดียวนี่ล่ะไปซื้อขนม ขนมหวานช็อกโกแลต
เพื่อเราไปหลายหม้องหลายบ่อนแท้
โอวัลติน พ่อแม่พี่น้องเมื่ออันเที่ยวก่อนนั่นนะลากกอัน ถ่ายขนมนางเล็ดนั่นเป็นอันแนวกินเนาะแล้วบัดที่นี้ก็เฮ็ดเสิร์ฟหูอันเก่าอะเมื่อก่อนเนี่ย
ยายเอ็ดหูยายก็เอาคลิปหูนี่แหละเนาะ มัดตุนหายแล้วเด้อบอกพี่น้องเนี่ยมัดตุนมันหายเข้าได้แล้ว
พ่อแม่พี่น้องบัดตุน น้องตุนนะมันหายแล้วเด้พาม
เข้าได้แล้วดื้อแล้ว
พามันอัน
ไปฉีดยาสองเข็ม
พามันไปซีจานนะแล้วบัดที่นี้มันเริ่มดื้อเฮียงจะเด้บัดที่นี้
<laughs> เข้าได้
แล้วมันกบ นั่นแหละมัน มันนั่นขึ้นขาละเนื้อแล้วมันก็เดาแงกแงกแงกกันแล้ว
เฮาอันเฮาอันนั่นเว้าไปทุกที เฮาอัน คนได้แล้วเว้าไล่
มันเริ่มเห่าคนได้แล้ว
เพื่อนเพื่อเว้านั่นนั้นมันแม่นเว้า ไล่น้องโอ้ อัดวิดีโอยังไล่ไปทุกที มีได้จักเถอะหรอกูว่าต้องได้ตัดออกอีกหรอ เอาออก เศร้า